สวัสดีครับพบกับช่อง Sleepingfish นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ แม่น้ำปิงนะครับ แม่น้ำปิง ใหญ่มากใหญ่ใหญ่จริงๆก็มาผมก็ช่วงเย็นตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับ บริเวณที่จะตกนี่ก็ เป็น อำเภอตำบลคลองขลุงนะครับ ก็พื้นที่ที่จะตกก็จะเป็นแบบ เนี่ยจะมีหญ้า นะครับหญ้ามาทางนี้เนี่ยดูเนี้ยมีหญ้ามาแล้วก็พอดีว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบ มันไม่มี ความแรงของกระแสน้ำนะจะเป็นช่วงแบบน้ำวนอ่ะไม่เชิงน้ำวนค่อนข้างนิ่งเลยแหละ อืมค่อนข้างนิ่งหลังหลังกอหญ้าเนี่ยนะครับอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาตกกันดูนะครับ ก็ น้ำเนื่องจากน้ำแรงเราก็จะแบบใช้เป็นแบบตะกั่ววิ่งนะครับ แบบหนักๆถ่วงหนักๆแล้วก็เป็นตะกั่ววิ่งสองขอ นะครับผมเก็บไปตกกัน ครับชุดสายหน้าครับนี่ครับเป็นตะกั่ววิ่งนะครับตะกั่ววิ่งอย่างนี้ นี่ตะกั่ววิ่งอย่างนี้เลยนะครับน้ำแรงนะครับ มาตกกันข้างหลังนี่เลยหลังกอหญ้านะครับโอเค โดนครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ โอ้มาแล้วครับตัวแรกของเรา โอ้ คือยอ อ๋อเป็นปลาตะเพียนนะครับตะเพียนทรายไม่ใช่ตะเพียนทราย ตะเพียนแดง นะครับ ไม่แน่ใจเป็นปลาตะเพียนหรือปลาอะไรนะ ตะเพียนทองอ่ะเออผมเรียกตะเพียนทองดีกว่าเพราะผมไม่แน่ใจเรื่องสายพันธุ์ปลาแม่น้ำ นะครับโอเคครับ อุ้ยโดนครับโอ้โห โดนครับโดนครับ ไม่รู้ปลานะครับ ดึงไม่ขึ้น ดึงไม่ขึ้นครับ ดึงไม่ขึ้นน่าจะติดไอ้นี่ มันมีตะแกรงเหล็กเนี่ยครับ มีตะแกรงเหล็กกันอยู่นะแต่แบบว่า ถ้าเบ็ดติดตัวเดียวแล้วยังติดปลาอยู่ก็ก็เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ปลาก็ยังมีอยู่แต่ว่าเราจะเสียเบ็ดไปหนึ่งตัว โอ้ขาดเลย โอเคครับ เอาใหม่ โดนครับ โอ้โหปลาซิว ตัวยังใหญ่เลย ปลาซิวนะครับ ปลาซิวแม่น้ำปิง โดนครับ ปลาขาวน้อย
ครับและหลังจากที่ ตกหมายที่ผ่านมาก็ได้ย้ายจุดนะครับ ก็มาตกแก่งด้านบนนะครับ จนเจอวังนะครับ ก็ได้ปรากฏมานะครับผม